ทำไมเด็กรุ่นหลังถึงได้กล้าพูดจาสามหาวเช่นนี้ เย่ซิวหมิง เจ้ามีบุญคุณกับหอเซียนจีของเรา ข้าจึงทำกระบี่น้ำแข็งเทียนเซียวให้กับเจ้า ตอนนี้เหตุใดเจ้าจึงพาเด็กรุ่นหลังที่ไม่ประสีประสามาที่นี่อีก ผู้นี้คือปรมาจารย์หงหวิน ผู้อาวุโสท่านหนึ่งของหอเซียนจี ต่อจากนี้ก็ต้องดูว่าเจ้ามีความสามารถที่จะทำให้หอเสียนจียอมทำอาวุธให้เจ้าได้หรือไม่
ข้าคือคนรุ่นหลัง แต่คำพูดที่ว่าไม่ประสีประสานั้น ข้าขอส่งคืนให้กับท่าน ท่านไม่รู้เลยว่าอาวุธของข้าเป็นอย่างไร และจะทำอาวุธให้ข้าน่ะเหรอ <laughs>
ลงไป เชอะเจ้าว่ามาสิ
อาวุธของข้ามีชื่อว่าพัดพญายม อาวุธพัดแบบนี้ทนต่อคมมีดคมปืน บุกน้ำลุยไฟ ตัดเหล็กได้ง่ายราวกับตัดโคลน ซ่อนอาวุธลับได้18ชนิด ยา36ชนิด แต่มีน้ำหนักเพียง225กรัม และยังต้องมีขนาดเล็กสวยงามประณีต ขอถามผู้อาวุโส ที่หอเสียนจีของท่านสามารถทำได้หรือไม่ <laughs> พัดพญายมนี้เป็นอาวุธพิเศษของข้าเมื่อพบที่แล้ว ประสิทธิภาพของมันไม่เพียงแต่อยู่ที่ด้าม แต่เอื้ออำนวยต่อภารกิจในการลอบสังหารอีกด้วย เพียงแต่ว่าพัดพญายมนี้ แม้จะเป็นอาวุธเย็น แต่กระบวนการผลิตก็รวบรวมเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยที่สุดในศตวรรษที่ 21 แต่เมื่อมาอยู่ในโลกของยุคโบราณนี้ ไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาได้หรือเปล่า
ฮ่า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 พูดจาเหลวไหลอะไรของเจ้า บนโลกนี้มีอาวุธเช่นนี้ด้วยเหรอ เด็กน้อย เจ้ากำลังพูดล้อเล่นอยู่กับข้าผู้อาวุโสหงหวินอยู่ใช่ไหม
ฮะ คิดแล้วต้องเป็นแบบนี้ ดูท่าหอเสียนจีแห่งนี้คงจะทำอาวุธเช่นนี้ไม่ได้ แม้แต่พิมพ์เขียวก็ยังไม่เห็น แต่บอกว่าไม่มีอาวุธนี้ซะแล้ว องค์ชายเจ็ด เรากลับกันเถอะ
เหลวไหล เด็กน้อย เจ้ากล้าเอาพิมพ์เขียวให้ข้าหรือไม่ หากมีอาวุธเช่นนี้อยู่จริง หอเสียนจีต้องทำออกมาได้แน่นอน
อ๋อ ท่านพูดเองนะ ขอเพียงข้านำพิมพ์เขียวให้กับท่าน พวกท่านก็ทำพัดพญายมของข้าออกมาได้
ทำไมข้าถึงได้เลอะเลือน และปากว่าจะทำอาวุธให้กับเจ้าเด็กน้อยคนนี้ได้นะ แต่ว่าโลกใบนี้จะมีอาวุธแบบนี้ด้วยเหรอ นางเอาพิมพ์เขียวแบบนี้ออกมาไม่ได้แน่ เด็กคนนี้ฉลาดมาก แม้แต่ผู้อาวุโสหงหวิน แห่งหอเสียนจียังถูกนางปราบด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ข้าคือผู้อาวุโสหงหวิน พูดแล้วไม่คืนคำ สาวน้อย เจ้าก็เอาพิมพ์เขียวมาให้ข้าสิ กลัวว่าเจ้าจะไม่มีซะมากกว่า <laughs>
อ๋อ ข้าไม่สะดวกที่จะนำติดตัวมาด้วย เพราะมันใหญ่เกินไป
พัดมีน้ำหนักแค่225 กรัม มันจะต้องใช้พิมพ์เขียวที่ใหญ่ขนาดไหนกันเชียว สงสัยคือเอาพิมพ์เขียวออกมาไม่ได้เช่นนั้น ก็เลยยกเลิกเถอะนะ
งั้น ท่านอาวุโสหงอินโปรดเตรียมห้องที่สงบเงียบให้ข้าด้วย อีกทั้งแผ่นกระดาษแผ่นใหญ่ กว้างยาว 9 เมตร และเตรียมพู่กันด้ามเล็กสำหรับเขียนอักษรตัวเล็กหนึ่งด้าม ข้าจะวาดพิมพ์เขียวขึ้นมาเอง
เอ๊ะ ฮะ
เงียบ อืม สมัยโบราณยังไม่มีเทคโนโลยีแกะสลักด้วยแสงเลเซอร์ เพียงแต่สามารถใช้คริสตัล10 ลูกมารวบรวมพลังลำแสงเท่านั้น ด้วยวิธีนี้สามารถทำให้เกิดความเข้มของแสง จนกลายเป็นแสงเลเซอร์ได้ มีแต่การใช้แสงเลเซอร์ในการแกะสลักเท่านั้นที่สามารถได้ความแม่นยำถึง 0.002 มิลลิเมตร เงียบ
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้สามารถฆ่าหมาป่าได้ และยังขึ้นอันดับเซียนพนัน คาดไม่ถึงเลยว่าแม้แต่เวลาขีดเขียนก็ช่างดูเคร่งขรึมและสง่างามเหลือเกิน ท่านอาวุโสหงหวิน ทำไมท่านเหงื่อออกเยอะขนาดนี้ล่ะ ท่านป่วยหรือเปล่า ข้า เดิมทีข้าแค่คิดว่านางขอกระดาษกว้างยาว9 เมตรเพียงเพื่อแกล้งข้า ไม่คิดเลยว่าตอนนี้นางจะเขียนสิ่งเหล่านี้ลงบนกระดาษนี้ได้ ข้าเกรงว่านี้จะเป็นอาวุธวิเศษที่สถานโลกและสร้างประวัติศาสตร์ ข้าแค่มองดูคร่าวๆก็รู้ได้ว่า ในขั้นตอนการขึ้นรูปช่างลึกลับซับซ้อน อย่างเช่นเทคนิคการแกะสลักด้วยวิธีการรวมแสง ดูเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่เมื่อคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็สามารถทำขึ้นมาได้ พูดได้ว่าทุกตัวอักษรที่นางเขียนลงไปในตอนนี้ คุณค่าของมันไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าหนังสือลับที่หอเสียนจีรวบรวมไว้นับพันปีเลย กระดาษที่กว้างยาว9 เมตรนี้ นางได้เขียนลงไปจนเต็มแผ่นหมดแล้ว โชคดีที่กระดาษแผ่นนี้อยู่ที่หอเสียนจี หากตกไปอยู่ในมือคนอื่นเกรงว่าหอเสียนจีของพวกเราอีกพันปีนับจากนี้ก็ไร้ซึ่งคุณค่า ท่านอาวุโสหงอิน พิจารณามากเกินไปแล้ว สิ่งที่อยู่บนกระดาษแผ่นนี้ข้าเองก็ดูไม่เข้าใจหรอกนะ ในโลกนี้นอกจากหอเสียนจีแล้ว ก็ไม่มีใครที่สามารถอ่านเข้าใจได้อีก แม้จะตกไปอยู่ในมือคนอื่น ก็เป็นเพียงแค่เศษกระดาษเท่านั้นเอง มันก็ใช่อยู่นะ เย่ซิวหมิง แม่นางผู้เก่งกาจคนนี้มีความเป็นมาได้อย่างไรกันเหรอ นางเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ในยุคโบราณที่หวนกลับมาเกิดใหม่ใช่หรือไม่ เจ้าคิดว่าถ้าข้าจะขอให้นางรับข้าเป็นศิษย์จะเป็นไปได้ไหม นางชื่อหวีจือซู เป็นบุตรสาวแท้ๆของอัครเสนาบดี ปีนี้อายุ18 ปีเต็ม นางเป็นว่าที่ภรรยาของข้า ถ้าเช่นนั้นท่านอาวุโสหงหวินก็นับข้าเป็นอาจารย์ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ข้าจะให้อาจารย์หญิงของท่านดูแลท่านเป็นพิเศษเลยล่ะ
ท่านอาวุโสหงหวินไม่คิดอัดจริงๆเลยเจ้าคะ การทำพัดพญายมนี้ต้องใช้วัสดุที่นำมาหลอมผลิตจำนวนมาก ทั้งยังเป็นวัสดุที่ราคาแพงอีกด้วยนะ ถ้าหากไม่ให้ข้าออกค่าใช้จ่ายบ้าง ข้าจะมีเกียรติยอมรับได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ
จือซู เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว พิมพ์เขียวที่มอบให้กับหอเสียนจี เรารวบรวมเนื้อหา วิธีการผลิตอาวุธที่วิเศษมาก ซึ่งมีคุณค่ามากกว่าหมื่นตำลึงทองซะอีก หอเสียนจีของข้าไม่เคยคิดค้างน้ำใจใคร ตอนนี้ผลิตพัดพญายมให้เจ้าฟรีๆ ก็ยังถือว่าพวกเรามีกำไรมากโข แม่นางจือซูโปรดอย่าปฏิเสธเลย
เจ้าก็อย่าเกรงใจไปเลย หอเสียนจีก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าหากว่าเจ้ายังรู้สึกเกรงใจ ต่อไปก็หาโอกาสมาเยี่ยมเยือนท่านอาวุโสหงหวินบ่อยๆสิ พวกท่านก็จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับวิธีการผลิตกันยังไงล่ะ
ใช่ใช่ใช่ แม่นางจือซูมีเวลาก็แวะเวียนมาหาข้าที่หอเสียนจีของเราบ้างนะ บุตรสาวแห่งจวนอัครเสนาบดีคนนี้อายุยังน้อยมาก หากนับถือเป็นอาจารย์คงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มีแต่เพียงให้นางมาหาข้าบ่อยๆ จะได้รู้วิธีการผลิตอาวุธจากปากของนาง
ถ้าเช่นนั้น ข้าขอรับไว้ไม่ขัดคำสั่งนะเจ้าคะ
ดีแล้ว การผลิตพัดพญายมต้องใช้เวลาพอสมควร เมื่อผลิตเสร็จ ข้าจะส่งไปให้เจ้าเอง ฮ่อฮ่อ
เอ๊ะ แย่แล้ว
อะไรเหรอ
ปีสี่ยังคอยข้าอยู่ที่หอหลิงหลง ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วล่ะ นางมีเงินทองมากมายที่ข้าชนะพนันมาฝากไว้กับตัวนาง เกรงว่านางจะเป็นอันตราย
เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกนะ ข้าได้ให้วิหกเมคาไปส่งข่าวให้คนไปคุ้มครองสาวใช้ของเจ้ากลับจวนไปแล้วล่ะ
อ๋อ คิดไม่ถึงว่าองค์ชายเจ็ดที่มัวแต่ทำศึกจะเป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อนเช่นนี้ แต่นี่นอกจากจะรูปงามแล้วยังจริงใจอีกด้วย จริงๆแล้ว โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้ คิดอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ยังไง รีบกลับเรือนดีกว่า คุณชายเจ็ด รบกวนท่านมามากแล้ว ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้ว ปีสี่ก็กลับไปแล้ว งั้นข้าก็ขอตัวกลับจวนก่อนนะ
งั้นข้าก็ขอลาก่อนละ
ฮะ พูดว่าไปก็ไปเลยเหรอ จริงๆนี่ก็ดึกมากแล้ว ส่งหญิงสาวกลับเรือนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรทำไม่ใช่เหรอเนี่ย ช่างเป็นผู้ชายที่ตรงเกินไปแล้วนะ แปลกจัง ทุกทีโคมไฟหน้าประตูของจวนอัครเสนาบดีจะจุดไว้ตลอดทั้งคืนนี่นะ และมียามเฝ้าประตูอีก2 คน แต่ทำไมวันนี้ไม่เห็นมีโคมไฟ แม้แต่ยามก็ไม่เห็นด้วย ดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีอะไรผิดปกติซะแล้ว ฮึ ไกลเกินไปแล้ว ไม่ได้ยินเสียงพวกนางพูดอะไรกันเลย แต่ดึกดื่นแล้วพวกนางยังมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ หรือว่าคงจะมีอะไรปรึกษากันเรื่องที่จะเอาคืนข้าอย่างนั้นเหรอ
เจ้าตัวเล็ก ดูท่าเจ้าจะลำบากซะแล้ว
อะ ท่านทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
สู้กันซึ่งหน้า รับมือง่ายกว่าการแอบแทงข้างหลัง ดังนั้น ข้าจึงไม่กลัวว่าระหว่างทางกลับเรือนเจ้าจะเจอคนร้าย แต่กลับเกรงว่าที่จวนอัครเสนาบดีจะมีคนไม่หวังดีกับเจ้า ข้าจึงมาดูให้เจ้าก่อนล่วงหน้า คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาเห็นพวกนางคิดทำเรื่องชั่วร้ายขึ้น แต่น่าเสียดายที่ข้าก็ไม่รู้แผนการของพวกนางเหมือนกัน
เย่ซิวหมิงคนนี้เอาใจใส่ความปลอดภัยของข้าถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ไม่ว่าแผนการของพวกเขาจะเป็นยังไง แต่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับตัวข้าแน่ๆ งั้นข้าจะทำเฉยๆเอาไว้เพื่อลอบแผนการของพวกนางออกมาเอง จากนั้นท่านอยู่ในที่ลับ ข้าจะอยู่ในที่แจ้ง รบกวนองค์ชายเจ็ดร่วมมือกับข้าเพื่อรับมือกับพวกนางสักครั้งนะเจ้าค่ะ
เรือนเฟิงวี่
อ่ <laughs> ปีสี่ ในที่สุดคุณหนูก็กลับมาแล้ว ปีสี่ เงินทองของมีค่าเหล่านี้ เจ้านำกลับมาจากบ่อนพนันใช่ไหม นั่งลง ทำไมไม่เอาไปเก็บไว้ในตู้เก็บของให้เรียบร้อยด้วยล่ะ คุณหนูเจ้าคะ ปีสีก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน เมื่อจะเอาของไปวางข้างใน แต่บานประตูมันเสีย ทำอะไรก็เปิดไม่ออกเจ้าค่ะ อ๋อ หรือว่าในตู้จะมีผี เอ๊ะ มีผีอย่างนั้นเหรอ ด้านในแม่กุญแจนี้เต็มไปด้วยดีบุก จึงทำให้เปิดไม่ออก ปีสี่ รีบไปเอาเทียนไขมาเร็วเข้า เจ้าค่ะคุณหนู
เผา
คุณหนู ในรูสลักกุญแจมันคืออะไรเหรือเจ้าคะ มันก็คือดีบุก ถึงแม้จะเป็นโลหะ แต่เมื่อค่อยๆใช้ไฟลนก็จะละลายออกมาได้ ตอนนี้น่าจะเปิดได้แล้วล่ะ แครก อี
เปิดออก
อะ เอ๊ะ คุณหนู ทำไมถึงมีของพวกนี้ได้ล่ะเจ้าคะ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ดูเหมือนว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเพื่อที่จะจัดฉากกล่าวหาว่าข้าคบชู้นะสิ
ปัง จับชายชู้ จับชายชู้
ตอกตอกตอก ท่านพ่อ นี่ก็ดึกมากแล้ว แต่มาถึงเรือนเฟิงอี้ของข้า มาชมแสงจันทร์หรือเจ้าคะ นางตัวดี ยังจะวางท่าเหมือนไม่แยแส หารู้ไหมว่าพวกข้าได้วางแผนไว้อย่างแยบยล <laughs> เฮ้อ จือซูเอ๋ย ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ใช่แม่บังเกิดเกล้าของเจ้า แต่เรื่องคบชู้กับคนใช้ข้าไม่ยุ่งคงไม่ได้แล้ว ต่อไปจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของตระกูลอัครเสนาบดี ท่านพี่ คืนนี้บ่าวรับใช้คนนี้ได้ขโมยอัด แต่ถูกท่านแม่จับเอาไว้ได้ มันยอมรับว่าท่านพี่กับมันแอบมีความสัมพันธ์กัน เงินที่ขโมยไปก็เพื่อไว้ใช้หลบหนีไปกับท่าน หวันโยแทบไม่เชื่อเลยว่าท่านพี่จะทำเรื่องเช่นนี้ได้จริงๆ
จือซูหนอ จูซู พ่อสั่งสอนเจ้าน้อยไปจริงๆ ตอนนี้เจ้าจึงได้ทำเรื่องแบบนี้ได้
ท่านพ่อ หวานซินอับอายเหลือเกิน ได้ยินเรื่องพวกนี้แล้วรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาเจ้าค่ะ ตอนนี้แค่เห็นหน้าพี่ใหญ่ข้าก็เริ่มเวียนหัวขึ้นมาแล้ว ท่านพ่อ แค่ฟังความข้างเดียว ก็ทำให้ท่านสงสัยลูกสาวคนนี้แล้วเหรอเจ้าคะ ท่านพ่อคนนี้เป็นคนลำเอียง แถมยังไม่ฉลาด จึงถูกพวกเหลียนฮูหยินปั่นหัวเอาได้ง่ายๆ ช่างน่าผิดหวังจริงๆเลย
ข้าก็ไม่คิดสงสัยเจ้าแต่ว่า
จีซู จะพูดว่าหลักฐานที่เป็นบุคคลไม่น่าเชื่อถือ แต่หลักฐานที่เป็นสิ่งของโกหกไม่ได้ บ่าวรับใช้คนนี้บอกว่าหลังจากที่เจ้าย้ายมาอยู่ที่เรือนเฟิงอี้ ก็ได้ร่วมเคียงเคียงหมอนกันแล้ว แม้แต่ในตู้เสื้อผ้าของเจ้าก็เต็มไปด้วยชุดของมัน พวกเราจึงมาที่เรือนของเจ้าเพื่อให้เห็นกับตา เออ หญิงสาวที่ไม่ได้ออกจากบ้านกลับมีเสื้อผ้าของผู้ชายแอบไว้ในห้อง ให้ตายสิ ข้าจะอาเจียนให้ได้ พูดเช่นนี้แสดงว่าเหลียนฮูหยินต้องการค้นห้องของข้าสินะ ข้าเป็นบุตรสาวแท้ๆของโจรอัครเสนาบดี ใครหน้าไหนกล้ามาค้นห้องของข้าอย่างนั้นเหรอ น้อย ให้ตายเถอะ นางตัวดี ภัยกำลังมาถึงตัวแล้ว ยังจะมาอวดดีแบบนี้อีกนะ
จือซู พลังอำนาจที่เจ้าแผ่ออกมาณขณะนี้ ช่างเหมือนกับบัวหิมะบนภูเขาสูงเสียไม่ปาน หรือว่า กลัวว่าข้าจะเข้าใจผิดจริงๆ
ท่านพี่ ถ้าอย่างนั้นให้ข้าเป็นคนเข้าไปค้นห้องของท่านก็แล้วกัน ครั้งที่แล้วใครให้เจ้ามาทุบตีข้าก่อนล่ะ วันนี้ข้าจะทำลายชื่อเสียงของเจ้าให้ป่นปี้ด้วยมือของข้าเอง หวานซิน เจ้าคือน้องสาวของข้า หากเจ้าต้องการค้นห้องของข้าจริงๆแล้ว ข้าก็คงจะไม่ปฏิเสธเจ้า แต่ว่า ถ้าหากค้นของของข้าแล้วไม่พบอะไร เพื่อไม่ให้ข้าซึ่งเป็นพี่ของเจ้าเสียเปรียบ ข้าก็จะไปค้นห้องของเจ้าบ้าง เจ้ากล้าไหมล่ะ ได้สิ ในเมื่อท่านพี่ยอมให้ข้าค้นห้อง ถ้าอย่างนั้นน้องสาวคนนี้ก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ ยายโง่ ฮูหยินได้เตรียมจัดฉากในห้องของเจ้าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าน่ะยังโง่ให้ข้าเข้าไปอีกนะ <laughs> หวีจือซู เจ้าเสร็จแน่งานนี้ <laughs> ท่านพี่ เหลือแค่ตู้ใบนี้เพียงตู้เดียวแล้ว ข้าจะเปิดแล้วนะ รีบเปิดเร็วๆเข้าสิ เคล็ก เปิดออก ว่างเปล่า อะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เท้าเขี่ย รับรู้ จือซู โดยปกติแล้วข้าเก็บเสื้อผ้าไว้ในตู้นี้ไม่ใช่เหรอ เจ้าเอาเสื้อผ้าของข้าไปไหนหมด
ฮะ นี่เป็นห้องส่วนตัวของบุตรสาวอัครเสนาบดี คนรับใช้อย่างเจ้าจะมาที่นี้ได้อย่างไรกัน
พวก เออ
หลักฐานก็ไม่มี ยังจะกล้ามาพูดจาพล่อยๆอีกนะ เจ้ากล้าใส่ร้ายข้าอีกแม้แต่คำเดียวข้าจะให้ท่านพ่อฆ่าเจ้าให้ตายเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไมเสื้อผ้าหายไปไหนกันหมด พวกเราเอาไปใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่นา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้ไม่เพียงแต่แผนการล้มเหลว ยังจะรู้สึกสังหรณ์ใจอยู่ลึกๆว่าเหมือนมีอะไรสักอย่าง
จือซู ข้าเข้าใจเจ้าผิดไป คนรับใช้คนนี้พูดจาส่งเดช พ่อจะ
ช้าก่อนท่านพ่อ ในโลกนี้ทุกเรื่องล้วนมีเหตุผล บ่าวรับใช้คนนี้พูดใส่ร้ายข้าเช่นนี้ข้ารู้สึกได้ว่าต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล ดูเหมือนว่ามันจะเก็บงำอะไรไว้บางอย่าง เมื่อสักครู่น้องหวานซินกระตือรือร้นมาค้นของของข้าทำให้ทุกคนสับสนวุ่นวายกันหมด หรือท่านพ่อว่าอย่างไรเจ้าคะ ใช่แล้ว น้องหวานซินได้ตกลงกับข้าว่าถ้าไม่พบปัญหาอะไรในห้องของข้าก็ให้ข้าไปค้นห้องของนางได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าเช่นนั้น ท่านพ่อและทุกคนตามข้ามาเถอะ ไม่นะ หรือว่านั่นมัน น่าจะแย่แล้ว
ยิ้มรับรู้กัน